สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบครูอดิเทพอีกครั้งนะครับ ก็ครั้งแรกเราเจอกันในรอบของการ warm up หรือการอบอุ่นร่างกาย ทีนี้กิจกรรมต่อไปที่ครูอดิเทพเอามาฝากเด็กๆนะครับและผู้ปกครองก็คือการออกกำลังกายที่เป็นการฝึกกล้ามเนื้อ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Strength Training นะครับซึ่ง เป็นการออกกำลังกายแบบ anaerobic นะครับโดยที่หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นการออกกำลังที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญพลังงานนะครับโดยใช้น้ำหนัก ของเรานี่แหละนะครับโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือใช้ร่างกายของเรานะครับ หรือ body weight นะครับเรียกอย่างหนึ่งว่า body weight นะครับก็คือจุดประสงค์ของการออกกำลังแบบ strength training นะครับก็คือเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับออกแรงต้านโดยใช้กล้ามเนื้อนะครับให้กล้ามเนื้อฉีกออกนะครับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมาที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับสุดท้ายก็คือเป็นการเพิ่มทักษะนะครับความสมดุลระหว่างสมองกับร่างกาย มีท่าอะไรบ้าง แล้วแต่ละท่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเชิญครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับ calf raise หรือยืนเขย่งปลายเท้า นะครับออกแรงที่กล้ามเนื้อน่องนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อน่องหดตัวนะครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับสิบครั้งขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็นับหนึ่งนะครับ ไปเลยครับ ท่าที่สองนะครับคือท่า wall sit หรือนั่งชิดกำแพง เราจะเริ่มจากค่อยๆนั่งลงไปนะครับโดยให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าตึงและก็กล้ามเนื้อก้นตึงนะครับยืดแขนออกไปด้านหน้านะครับแล้วนับพร้อมกันนะครับสิบวินาทีพร้อมแล้วไปครับ ค่อยๆวางมือลงนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นมา ยืดตัวตรงนะครับ ท่าที่สามนะครับคือท่า reverse fly หรือกางแขนเสมอไหล่ นะครับโดยเริ่มจากโน้มตัวไปด้านหน้านะครับกางแขนออกไปนะครับเราจะออกแรงที่กล้ามเนื้อส่วนหลังตรงกลางนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง นะครับยืดให้ตึงนะครับโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย นะครับก้มหน้าลงนะครับพร้อมกับกด แขนลงมานะครับ ให้ถึงเข่าของตัวเองนะครับเกร็งที่สะบักนะครับออกแรงที่สะบัก นะครับ พอตึงแล้วขึ้นครับ เราจะทำพร้อมกันสิบครั้งนะครับขึ้นลงนับหนึ่งอย่าลืมออกแรงที่สะบักด้วยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ ยืดตัวตรงนะครับมามือไว้ด้านล่างครับ ท่าที่สี่นะครับ seat squat หรือลุกนั่งเก้าอี้นะครับลักษณะเหมือนการ squat นะครับก็คือ ยืนกางขาพอประมาณนะครับ โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เกร็งไว้ที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าแล้วก็กล้ามเนื้อก้นนะครับ ยื่นมือไปด้านหน้า ค่อยๆนั่งลงไปนะครับความรู้สึกจะอยู่ที่ต้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ แตะแล้วขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำพร้อมกันนะครับขึ้นลงนับหนึ่งนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ท่า arm plank หรือวิดพื้นท่าเตรียมนะครับออกกำลังที่ต้นแขนนะครับแล้วก็ช่วงลำตัวนะครับโดยเริ่มจากยืนกางขาพอประมาณนะครับ ก้มตัวลงไปนะครับเอามือแตะที่พื้นนะครับ ถอยขาลงไปด้านหลังนะครับ เราจะค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่า Static Single Leg Deadlift นะครับ หรือท่าแมงป่อง โดยเราจะดันผนังนะครับ แล้วก็ยกขาหนึ่งข้าง โดยเริ่มจากกางขาพอประมาณนะครับ ยกขาซ้ายขึ้นนะครับ โน้มตัวไปด้านหน้า จนเราไม่สามารถทรงตัวได้นะครับ เราก็ใช้มือแตะไว้นะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ พร้อมกัน สิบ วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนข้าง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ ท่า back extension นะครับ โดยเราจะนอนราบลงไปกับพื้นนะครับ พร้อมกับยกแขนและยกขาพร้อมกันนะครับ ออกแรงที่กล้ามเนื้อช่วงลำตัวนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่ด้านหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันขึ้นลง ห้า ครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ละท่าเด็กๆทำได้ไหมครับ คราวหน้านะครับครูอดิเทพจะมีกิจกรรมดีๆ สนุกๆ มาฝากเด็กๆ อีกหรือไม่นะครับ คอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคราวหน้า อย่าลืมดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เจอกันวันเปิดเรียนครับ สวัสดีครับ